มาเข้าเรื่องเล่าเข้าเรื่องเล่าจะพักจากเรื่องผีแล้วกันมาเป็นเรื่องคดีแปลกๆที่น่าขนลุกสักคดีหนึ่งคดีนี้เป็นคดีที่เกิดขึ้นที่จีนเกิดขึ้นจริงๆเลยนะและเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนี้ด้วย มันมีปู่กับย่าของเด็กคนหนึ่งเขาเปิดร้านผลไม้ซึ่งปู่กับย่าเปิดร้านผลไม้และเลี้ยงหลานแทนลูกชายตัวเองที่ไปทำงานต่างเมืองอยู่มาวันหนึ่งมันมีผัวเมียนักท่องเที่ยวแล้วกันก็มาซื้อของที่ร้านแรกๆก็มาซื้อแบบในฐานะลูกค้าซื้อไปซื้อมาเริ่มสนิทจนก็เลยได้พอคุยถามไถ่กันว่าเอ้ยทำไมถึงมาแถวนี้บ่อยเป็นคนที่นี่หรออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ความว่าเขาเป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็มาเนี่ยเช่าโรงแรมอยู่เนี่ยเดือนนึงละก็เลยได้มาซื้อร้านนี้บ่อยแล้วก็แบบชอบคุณตาคุณยายสนุกดีคุยสนุกดีอะไรเงี้ยจนเหตุการณ์แปลกๆมันเริ่มขึ้นตอนที่นักท่องเที่ยวสองคนเนี้ยได้เห็นหลานของคุณตาคุณยายเว้ยคือสองผัวเมียคู่เนี้ยเปลี่ยนเลยอาการเปลี่ยนเลยคืออยู่ดีๆก็จะบอกว่าเนี่ยจะไม่นอนโรงแรมแล้วนะแล้วก็มาถามคุณตาคุณยายว่าบ้านที่ขายผลไม้เนี่ยมีห้องให้เช่าไหมเดี๋ยวจะขอเช่าเดือนละ500หยวนซึ่งไม่แน่ใจนะว่า500หยวนมันตีเป็นกี่บาทไทยอะไรเงี้ย
คูณห้า
คุณห้าเหรอก็เดือนละ2,500อ่ะซึ่งบังเอิญเลยนะจังหวะดีคือคุณตาคุณยายอ่ะด้วยความที่คุยกันสนิทใจถูกคอใช่ไหมและเห็นด้วยว่าบ้านตัวเองก็ดันมีห้องว่างจริงๆก็เลยอ่ะมาดิมาเช่าอยู่ก็ได้ให้สองผัวเมียเนี้ยมาเช่าห้องในบ้านเขาอยู่เว้ยหลังจากสองผัวเมียเนี้ยอยู่ไปได้สักพักหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีงานไป
เออ
ที่เซี่ยงไฮ้แบบจะต้องไปงานแต่งที่เซี่ยงไฮ้ขอพาหลานสาวของคุณตาคุณยายเนี่ยไปเป็นเด็กโปรยดอกไม้ในงานได้ไหมนึกภาพเด็กโปรยดอกไม้ออกใช่ปะที่เดินนำ
ไอ้สัตว์
<coughs>
หน้าคนแต่งงานอะโดยจะจ่ายเงินให้ 5,000 หยวนเป็นเหมือนค่าจ้างเด็กอะ
อืม
แพงกว่าค่าเช่า
นึกออก
อ่า
บ้านอีก
ซึ่งคุณตาคุณยายเนี่ยเขาก็โทรไปถามพ่อเด็กเว้ย
<coughs>
เป็นคุณปู่คุณย่าสิคุณปู่คุณย่าเนี่ยเขาโทรไปถามพ่อเด็กเว้ยซึ่งคุณพ่อเด็กไม่ยอมนะบอกว่าไม่เอาจะให้ใครมาพาลูกไปได้ไง
อืม
แต่ปู่กับย่าเสือกหัวรั้นเว้ยให้ไปพ่อเด็กก็เลยอ่ะถ้าไหนๆก็คุณปู่คุณย่าแม่งรั้นนี่ก็อย่างน้อย add WeChat add อะไรแล้วกันเอาไว้ call หาลูกได้คือแรกๆอ่ะก็ call หากันทุกคืนลูกก็บอกว่าเอ้ยสนุกดีเนี่ยสองผัวเมียคนนี้ดูแลดีมากเลยแล้วพอ add WeChat อ่ะมันจะมีเหมือน story ใน Instagram อ่ะที่แบบว่า
อ่า
คล้ายๆใน LINE ในอะไรเงี้ยที่มันจะมี story อ่ะคือไอ้สองผัวเมียเนี่ยก็อัพรูปลูกสาวเขาอะใน story บ่อยด้วยก็คือดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ใน
อืม
story อ่ะสองผัวเมียเนี่ยเรียกหลานเรียกลูกของเรียกลูกเรียกเด็กคนเนี้ย ว่าลูกทูนหัวเว้ยซึ่งมันแปลกอารมณ์เหมือนไอ้เตียงมารับลูกกูไปเที่ยวเรียกลูกกูว่าลูกเลี้ยงลูกทูนหัวอย่างเงี้ยเข้าใจปะคือมันแปลกเว้ยและแปลกที่สองคือไอ้สองผัวเมียเนี้ยไม่ได้ไปเซี่ยงไฮ้แต่ไปอีกเมืองแทนซึ่งไกลออกไปจากเซี่ยงไฮ้มากแล้วพอไปถึงเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองฝูเจี้ยนจากฝูเจี้ยนอ่ะก็นั่งรถไฟไปต่อไปเมืองเจ๋อเจี้ยงซึ่งมันไม่ใช่เซี่ยงไฮ้เลยอ่ะเข้าใจปะจากเดิมที่บอกว่าจะไปเซี่ยงไฮ้อ่ะแม่งไปโผล่เมืองอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ซึ่งตัวพ่อเด็กตอนนี้เริ่มร้อนใจละก็โทรไปเว้ยว่าเนี่ยจะแจ้งตำรวจแล้วนะแล้วก็เลยขอสายคุยกับลูกเนี่ยลูกก็บอกคิดถึงอะไรอยากกลับบ้านพอเด็กพูดว่าอยากกลับบ้านไอ้สองผัวเมียก็แย่งโทรศัพท์กลับไปเว้ยแล้วก็บอกว่าวันนี้น่าจะยังไม่ได้กลับไปส่งนะอะไรเงี้ยแบตจะหมดแล้วก็ตัดสายไปเลยเว้ยคือกลายเป็นว่าตอนเนี้ยไอ้สองผัวเมียเนี่ยไปอยู่เมืองเจ๋อเจี้ยงแทนที่จะอยู่เซี่ยงไฮ้อะ
อ่า อืม
แล้วไม่ให้คุยกับลูกด้วยและเนี่ยสายที่บอกว่าเนี่ยแบตจะหมดแล้วตัดสายทิ้งไปเนี่ยคือสายสุดท้ายเว้ยที่พ่อได้คุยกับลูกตัวเองพ่อก็เลยแบบเห็นว่าท่าทีเริ่มแปลกละก็เลยรีบไปแจ้งตำรวจตำรวจก็ไล่เช็คกล้องเช็คอะไรให้ตอนประมาณเวลาประมาณ1 ทุ่มกว่าๆยังเห็นสองผัวเมียคู่เนี่ยยังอยู่กับเด็กนะที่เจอเจี้ยง
อืม
แต่ประมาณ4 ทุ่มกว่าๆที่ไอ้สองผัวเมียคู่เนี่ยปรากฏในกล้องอีกรอบนึงอ่ะไม่เห็นเด็กแล้วเว้ยแล้วพออีกทีหนึ่งไอ้สองผัวเมียคู่เนี่ยก็มาปรากฏกับกล้องวงจรปิดอีกที่หนึ่งเวลาประมาณ5 ทุ่มสองผัวเมียคู่เนี่ยขึ้นแท็กซี่ไปไหนแล้วก็ไม่รู้แล้วก็ไม่เห็นสองผัวเมียคู่นี้อีกเลยเว้ยมาพบอีกทีนึงคือกลายเป็นศพละ
เด็กอะเหรอ
ไอ้สองผัวเมียคู่นี้เว้ย
อ้าว
คือสองผัวเมียคู่เนี่ยไปโดดน้ำฆ่าตัวตายด้วยกัน
แล้วเด็กอะ
จนนั่นแหละคำถามคือเด็กไปไหน
คือก็ยังไม่รู้เหรอ
วันเวลาผ่านไปหลายวันได้เจอศพเด็กเว้ย
อืม
ผลชันสูตรออกมาว่าเด็กจมน้ำโดยข้อสันนิษฐานล้วนๆเลยนะคืออย่างที่บอกว่าสองผัวเมียมันตายไปแล้วถูกไหมเราไม่สามารถมีหลักฐานจากปากคำใดๆได้เลยข้อสันนิษฐานเลยนะอันนี้คือสันนิษฐานเลยคือไอ้สองผัวเมียคู่เนี้ยเป็นคนฆ่าเด็ก
อืม
แต่คำถามคือฆ่าเด็กทำไม
อืม
ในเมื่อตังก็เสียเพื่อจ้างไปทำโปรยดอกไม้ใช่ไหม 25,000 นะ 25,000 บาทอะแถมในสตอรี่หรือเรื่องราวต่างๆเขาก็ดูรักเด็กคนนี้จริงๆมันก็เลยมีชาวเน็ตไปไล่ขุดโซเชียลของสองผัวเมียคู่นี้เว้ยจนไปเจอเขาเรียก
อืม
social network ของคนผัวแล้วกันสิ่งที่มันน่ากลัวเลยคือคนผัวนับถือเทพองค์หนึ่งเว้ยซึ่งเป็นเทพท้องถิ่นของคนกวางตุ้งแล้วกันต้องบอกก่อนว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่ข้อสันนิษฐานของชาวเน็ตนะเดี๋ยวจะวนกลับมาเรื่องเทพนะคือว่าผัวนับถือเทพองค์หนึ่งประจำมณฑลกวางตุ้งแล้วกันคือตัดภาพไปที่เรื่องของตำรวจก่อนคือตัวตำรวจอ่ะก็อยากรู้สาเหตุก็เลยพยายามสืบในแนวทางของตำรวจกลายเป็นว่าไอ้สองผัวเมียคนเนี้ยตั้งแต่มาเช่าโรงแรมอยู่ละคือใช้ชีวิตไปวันๆ
อืม
คือเปลี่ยนที่เที่ยวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอไปสัมภาษณ์ญาติญาติก็ออกมาสัมภาษณ์ว่าตัดขาดกันไปแล้วแล้วที่สำคัญเลยก็พูดประมาณว่าไอ้สองผัวเมียคู่เนี้ยไม่มีเงินเป็นหนี้คิดว่าที่ฆ่าตัวตายน่าจะฆ่าตัวตายหนีปัญหาแต่ชาวเน็ตก็ยังไม่จบเว้ยชาวเน็ตไปสืบเจออีกว่าผัวเมียคู่เนี้ยเป็นเหมือนข้างลัทธิอ่ะ
ค่ะ อืม
คือเป็นลัทธิที่มีความเชื่อว่าก่อนตายอ่ะถ้าอยากไปสวรรค์อ่ะต้องมีเด็กโปรยดอกไม้ให้เว้ย
อ๋อก็เลยจ้างเด็กน้อยเหรอ
แต่ว่า การที่จะโปรยดอกไม้ให้อ่ะคือต้องสังเวยเด็กก่อนเข้าใจปะ
ฮะ
คือต้องฆ่าเด็กก่อนเพื่อให้เด็กเป็นคนไปนำทางโปรยดอกไม้
แล้วเด็กจะโปรยได้ไง
ในโลกความตายไงมันเป็นความเชื่อของโลกความตายอ่ะแล้ววิธีการฆ่าต้องเป็นวิธีการเขาเรียกฆ่าให้ตายแบบเดียวกับที่ตัวเองจะฆ่าตัวตายด้วยนะ
เอ้า
คือนึกออกไหมว่าสองผัวเมียคู่นี้นับถือลัทธิลัทธิหนึ่งลัทธินี้มีความเชื่อว่าการที่เราจะไปสวรรค์ได้เนี่ยเราต้องมีเด็กโปรยดอกไม้ให้ซึ่งเขาก็เลยไปเอาเด็กคนนี้มาเว้ยแล้วก็ฆ่าด้วยการทำให้จมน้ำตายแล้วตัวเองก็ไปโดดน้ำตายตามเข้าใจปะ
อืม อย่างอ่าอ่า
แต่คือทีเนี้ยมีคนวิเคราะห์อีกว่า จริงๆอ่ะไม่ใช่การสังเวยอะไรหรอกจำที่สองผัวเมียบอกกับปู่ย่าได้ไหมว่าจะพาเด็กไปงานแต่งซึ่งจริงๆงานแต่งที่ว่าคืองานแต่งของเขาสองคนเว้ยในเมื่อการอยู่กินบนโลกมนุษย์มันต้องใช้ตังค์งั้นขอไปเป็นผัวเมียในโลกแห่งความตายแล้วกันแล้วเอาเด็กคนนี้ไปเป็นลูกตัวเองเว้ยอันนี้คือชาวเน็ตสังเกตจากการที่เรียกเด็กคนนี้ว่าลูกเลี้ยงลูกทูนหัวแล้วก็รักและดูแลดีมากมีอีกข้อหนึ่งที่ชาวเน็ตไปเอ๊ะเว้ยคือผัวเมียคู่เนี้ยตอนนั่งแท็กซี่5
อืม เอา อืมอืม
ทุ่มครั้งสุดท้ายที่เจอในกล้องวงจรปิดคือเขานั่งแท็กซี่ใช่ไหมเป็นการนั่งแท็กซี่ไปฆ่าตัวตายเว้ยซึ่งค่ารถอ่ะมัน300หยวนแต่สองผัวเมียคู่เนี้ยขอต่อเหลือ280หยวนซึ่งมันแปลกมาก
สองร้อย
280ซึ่งมันแปลกมากว่าเงินแค่20หยวนอะคือคนจะตายอะใส่ใจอะไรวะเข้าใจปะเขาก็เลยไปเช็คเช็คเช็คจนเจอว่าเทพองค์เนี้ยที่ผัวเขานับถืออะเวลาจะถวายเงินต้องถวายเงิน280หยวนเว้ยมันทำให้ว่าเหมือนการจ่ายค่าแท็กซี่อ่ะมันคือการถวายเงินครั้งสุดท้ายอ่ะ
อืม
จบคือแม่งโคตรน่ากลัวคือมันกลายเป็นว่าทุกคนคิดว่าสองผัวเมียคู่เนี้ยน่าจะคลั่งเทพเจ้าแห่งลัทธิองค์เนี้ยแล้วเชื่อว่าการมีเด็กโปรยดอกไม้ให้เป็นการนำทางสู่สวรรค์ซึ่งการจะนำเด็กโปรยคือต้องฆ่าเด็กทิ้งก่อนเพื่อให้เด็กไปรอโลกความตายและต้องฆ่าด้วยวิธีการเดียวกับที่ตัวเองจะฆ่าตัวตายด้วยนะก็คืออย่างเคสนี้ก็คือใช้วิธีการทำให้จมน้ำตาย
มาก อืม
แล้วตัวเองก็ไปโดดน้ำตายตามโดยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะค่าเงินถวายแด่เทพเจ้าองค์นั้นคือ280หยวนก็ใช้เป็นค่าแท็กซี่ไปเลยชาวเน็ตเขาแบบนั่งวิเคราะห์กันว่าได้อย่างเงี้ยซึ่งแต่อย่างที่บอกว่าทั้งหมดเนี้ยมันอาจจะเป็นแค่การวิเคราะห์ของชาวเน็ตเพราะว่าเราไม่สามารถหาหลักฐานใดๆเพิ่มได้แล้วเพราะว่าผู้ก่อเหตุก็เสียชีวิตไปแล้วและเด็กก็เสียชีวิตไปแล้วเหมือนกันค่อนข้างจะเป็นเรื่องน่าเศร้าและมันก็เป็นจุดสะท้อนสังคมว่าเราห้ามไว้ใจใครเด็ดขาด
อืม จริงแต่คือเขาก็ไม่ได้ไว้ใจไงคนที่เป็นพ่อแม่อะ
ใช่แต่คุณตาคุณยายเนี่ยคุณปู่คุณย่าเนี่ย